สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมก็ออกมา test drive นั่นเพื่อน คันนี้ก็เป็น Body W253 นะ เป็นตัว GLC นะ ตัวนี้ก็เป็นตัว GLC 250D นะ เขาก็จะใช้เครื่องยนต์รหัส OM651 นั้นเพื่อนเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบแถวเรียงนะ แล้วก็ใช้ร่วมกับเกียร์ 9 สปีดนะ ใช้รหัสว่า 725 นะ หน้าตาเขาก็จะแตกต่างจากรุ่นพี่ๆเขาหน่อย เกียร์ตัวนี้ก็คือว่าอ่างเขาก็จะเป็นพลาสติกแล้วนะ พลาสติกสีดำแล้วนะ อาการที่ลูกค้าแจ้งเนี่ยเพื่อนก็คือว่ามีอาการไฟเครื่องยนต์โชว์นะ แล้วก็ รู้สึกว่าเร่งอืดๆอะไรเงี้ยนะ อาจจะรู้สึกไปเองก็ได้เพื่อนนะ บางทีอาจจะพอมีไฟอะไรขึ้นมาเนี่ยเราอาจจะรู้สึกนะ แต่ที่สังเกตได้คือว่าไม่ได้มีอาการว่าแบบกินน้ำมันมากขึ้น ไม่ได้มีแบบ ควันขาวอะไรเงี้ย ก็คือรู้สึกว่ามีไฟเครื่องยนต์โชว์แหละนะ แต่ก็อาจจะรู้สึกนิดหน่อยว่าเอ้ยมันพอมันเป็นแล้วเนี่ยอาจจะเร่งไม่ไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ แต่อาการไฟเครื่องยนต์โชว์เพื่อนบางทีก็อาจจะ มีเร่งรู้สึกว่าไม่ขึ้นบ้าง หรือว่าบางคันก็แบบเร่งปกตินะ บางคันก็ต้องบอกว่าเร่งปกติแต่มีไฟ ลุกเครื่องยนต์โชว์ขึ้นมาอะไรเงี้ย ก็ตรงเนี้ยมันก็เป็นข้อมูล สำคัญได้นะเพื่อนว่ามันจะเป็นที่สาเหตุอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยนะ ก็ต้องสอบถามข้อมูลนะ แต่ครั้นี้ก็ตรวจเช็คแล้วเพื่อนก็พบว่า ตัว knock sensor เนี่ยเพื่อนนะ ตัว knock sensor เนี่ยมันเสีย นะ ตัวที่มัน อยู่ตรงท่อเสียเนี่ยนะ วิธีการตรวจเช็คก็นอกเหนือจากตัว knock sensor แล้วเนี่ยเพื่อนเนื่องด้วยตำแหน่งเขาเนี่ยอยู่ตรงด้านล่างนะ ตรงใต้ตรงท่อเสียเนี่ยแล้วมันตำแหน่งเขามันอยู่ใต้ท้องรถพอดี ก็อาจจะต้องดูเพิ่มในเรื่องของว่ามันมีน้ำเข้าด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ เพราะว่าก็เจอหลายคันเหมือนกันเพื่อนนะ ว่าน้ำมันเข้าปลั๊กอะไรเงี้ยนะ ก็จะได้เปลี่ยนซีลหรือว่าแก้ที่ตรงจุดไปอะไรเงี้ยนะ จะได้ว่ายางอุดตัวถังอะไรมันโอเคหรือเปล่าเงี้ยนะ เพราะบางทีน้ำมันดันเข้าอะไรเงี้ย มัน ก็จะเป็นอีกเคสหนึ่ง แต่ว่า ในเคสนี้เนี่ยก็ดูแล้วก็ไม่ได้มี ตัว น้ำอะไรเงี้ยเข้าที่ ตัวอุปกรณ์นะ แล้วก็ทำการ test พวก หัวฉีด AdBlue อะไรเงี้ยก็ได้ค่าสเปคตามปกตินะ ก็อาจจะมี สกปรกก็ทำความสะอาดไปนะอันนี้ก็พอเข้าใจได้นะใน test แล้วก็ถอดมาแล้วก็ทำความสะอาดอะไรก็ว่าไป นะ เนื่องด้วยในคันนี้เนี่ยเพื่อนนะ พอมัน knock sensor ในรุ่นนี้เนี่ยพอเปลี่ยนแล้วเนี่ยมันก็จะมีทั้งมีโค้ดบางตัวเนี่ยที่อาจจะทำให้ต้องเปลี่ยนเบอร์ part นะ หรือว่าต้องเปลี่ยนทั้งคู่อะไรเงี้ยเพราะว่าคันเนี้ย จริงๆอ่ะก็เปลี่ยนเป็นสาเหตุเนี่ยเกิดจากตัว upstream นะก็คือตัวบนนี่แหละ แต่ว่าเนื่องด้วยคำแนะนำเนี่ย เขาแนะนำว่าโอเคถ้ามี fault ตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยนะรหัสนี้นะก็อาจจะต้องเปลี่ยน ทั้ง2ตัวบนล่างแล้วก็จะต้องเปลี่ยนโค้ดอะไรก็ว่าไปนะซึ่งเป็นการแก้ไข นะเพื่อที่ให้จบทีเดียว เพราะว่ามันก็เคยมีเหตุการณ์ว่า เปลี่ยนเนี่ยเพื่อนวันนี้เราเข้ามาเนี่ยเปลี่ยน fault เนี่ยเปลี่ยนตัวบนสมมติผมเปลี่ยนตัวบนไปนะวิ่งออกไปปุ๊บ กลับมาปุ๊บ เป็น fault อีกตัวหนึ่งตัวล่างปึ้ง แต่ประเด็นคือว่าไอ้ fault ตัวล่างเนี่ยอาจจะแนะนำว่าให้เปลี่ยน ทั้งคู่แล้วก็เปลี่ยนโค้ดด้วยเนี่ยเบอร์ part ก็จะเปลี่ยนอีกคราวนี้ก็จะเป็นหลายรอบอีกต้องมาแก้ไขเอกสารอะไรหรือว่าต้องมาจ่ายเพิ่มอะไรอีกก็ นะอย่างนี้ก็ถือว่าจะเรียกว่าโชคดีเราก็ไม่รู้นะทีเดียวนะแต่ก็ต้องบอกว่าราคาเนี่ยก็อาจจะค่อนข้างนิดนึงนะเพราะตัวอุปกรณ์นี้ก็ค่อนข้างราคาค่อนข้างสูงนะ แต่ก็ มีลูกค้าบางท่านเนี่ยหรือว่า คนที่ใช้รถในกลุ่ม เครื่องยนต์ 651 หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็อาจจะไปปิด AdBlue อะไรเงี้ยนะเพราะว่าเนื่องด้วย AdBlue เนี่ยพอมันมีปัญหาขึ้นมาเนี่ยนะค่าใช้จ่ายมันอาจจะค่อนข้างสูงแล้วก็แบบอุปกรณ์อะไรเงี้ยมันจุกจิกอะไรเงี้ยต้องมาเติมอะไรมากมายอะไรเงี้ยนะบางคนก็อาจจะไปปิดระบบอะไรเงี้ยเพื่อนๆนะก็ จริงๆก็ไม่ได้เสียหายเพื่อนนะผมว่าจริงๆก็ปิดกันแต่ว่าท่านเนี้ยผมก็ไม่รู้ว่าในระยะยาวเงี้ยนะการบำรุงรักษาอะไรเพื่อนๆก็อาจจะต้องหมั่นตรวจเช็คอะไรเงี้ยนะว่าเอ๊ะระดับน้ำมันเครื่องเนี่ย มันมากกว่าปกติหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็มีทั้ง โอเคเพื่อนๆอาจจะไม่ต้องมาจ่ายอุปกรณ์พวกนี้แต่ก็ต้องอาจจะต้อง test ความเสี่ยงกับการว่าแบบ ระยะยาวเงี้ยเครื่องยนต์จะมีปัญหาหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ต้องดูยาวๆเพื่อนนะเพราะว่ามันก็มีเคสที่บางเคสก็เขาก็ปิดมานะเขาก็ใช้ยาวไม่มีปัญหาอะไรกับเคสที่แบบโอเคปิดแล้วเนี่ยมันมีปัญหาขึ้นมามีอาการไอ้โน่นไอ้นี่พังขึ้นมาอะไรเงี้ยนะ ก็มีหลายๆเคสก็อาจจะดูตามกลุ่มอะไรก็อันนี้ก็เป็นข้อมูลนะเพื่อนๆนะไม่ใช่ว่าแบบเอ้ยโอเคจะไปปิดแล้วกลัวปิดแล้วเครื่องจะมีปัญหาอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ทุกคันนะเพื่อนๆอาจจะต้องคอยดูว่าโอเคเดี๋ยวนี้เขาไปถึงไหนแล้วนะปิดได้ระดับไหนหรือว่า ตรงไหนมันหรือว่าเราจะยอมเปลี่ยนอุปกรณ์เพื่อที่ได้ระบบเดิมแล้วใช้รถแบบมั่นสบายใจอะไรเงี้ยก็แล้วแต่อันนี้แล้วแต่เพื่อนนะนี่ก็คุยไปเรื่อยนะพูดถึง ก็อาจจะเป็น คำเขาเรียกว่าความคิดเห็นแล้วกันไม่ได้อะไรความคิดเห็นนะแต่ส่วนตัวผมนี่ก็ได้หมดเพื่อนนะจะบอกแล้วกัน <laughs> เพราะว่าถ้าเกิดว่าจะปิดมาหรือว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าการที่เราบางทีถ้าลูกค้าปิดมาแล้วเราไปเผลออัปเดตซอฟต์แวร์หรือว่าไปแก้อะไรเงี้ยบางทีมันทำให้ของเขาเพี้ยนไงแล้วเขาต้องกลับไปแก้ที่เดิมอะไรเงี้ยนะก็เป็นข้อมูลได้นะแต่คันนี้ก็คือง่ายๆเลยก็เปลี่ยนน็อกนะเปลี่ยนน็อกตัวบน2ตัวนะแล้วก็ในการเปลี่ยนน็อกเซนเซอร์เนี่ยเพื่อนนะก็เราก็ส่วนใหญ่ก็จะดูกรองอากาศเลยแหละแล้วก็จะดูค่า DPF เนี่ยเป็นหลักนะแต่ผมก็ อาจจะแนะนำแล้วกันนะว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยเปลี่ยนไหนๆก็เปลี่ยนน็อกเซนเซอร์แล้วเนี่ยหรือว่าอุปกรณ์เกี่ยวกับพวก AdBlue แล้วพวกนี้ก็แนะนำว่าอาจจะต้องมา regen นะเพราะคันนี้ผมก็เดี๋ยววิ่งแป๊บนึงผมก็จะต้องไป regen แล้วนะก็ลอง regen แล้วก็ ทำทีเดียวเลยนะ แล้วก็วิ่งดูให้สัก 40-50 โลอะไรเงี้ยเพื่อนนะ เพราะว่าบางคันเนี่ยไม่ gen ก็ไม่จบนะ มันก็แล้วแต่คันอีกอะบางทีเดี๋ยวจะต้องบอกว่าต้องทำทุกคันไหมอะไรเงี้ยมันก็ไม่เสมอไปนะ อันนี้อาจจะเป็นเคส by เคสละกันก็ แต่ถ้าเกิดว่าทำได้ก็ดีเพื่อนนะแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนไม่ทำก็ไม่เป็นไร ก็ไม่ได้ regen ก็เปลี่ยนอย่างเดียวแล้วก็วิ่งทดสอบอะไรปกติไป ก็วิ่งก็ใช้ไปนะ แต่ถ้าเกิด มันมีซูดอะไรขึ้นมาอีกก็ค่อยมา regen ก็ได้นะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยที่ ใช้รถบ่อยๆอะไรไม่ค่อยมีปัญหาหรอกนะ ถ้าไม่ได้แบบใช้ในเมืองนานๆใช้อะไรเงี้ยรถ ส่วนใหญ่เนี่ยปัญหาจะเกิดกับรถที่ใช้น้อยซะมากกว่าเนาะ คร่าวๆนะ ประมาณนี้นะคันนี้ก็130,000เพื่อนๆนะ130,000ก็กำลังดี นะไม่ได้น้อยไม่ได้มากนะกับอายุรถนะ ครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันเพื่อนๆนะ กับ GLC นะ 250D นะกับอาการไฟเครื่องยนต์โชว์นะ ก็แก้ไขเรียบร้อยแล้วนะยังไงวันนี้ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะเพื่อนยังไงก็ขอตัวก่อนนะครับ บาย